สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวครับผม ผมเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม วันนี้จะพาพี่น้องมาดู การติดไฟเสร็จเพิ่งเสร็จ ใหม่ๆนะครับเนาะ ก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือเอาทดสอบวอร์มไฟนะครับว่า เป็นยังไง ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ ไฟติดแล้วไม่มีจุด ที่มันขาดเนาะ เราจะลองเอาไปขึ้นบนฟ้าดูครับจะสวยงามประมาณไหนครับผม อันนี้ก็ใช้เป็น ไฟ 5 โวลต์นะครับ แรงจ่ายใช้ ถ่าน 1850 2 ก้อนนะครับผม ระบบไฟก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ